รอเลยรอ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ ดูครับวันนี้เสียงใบบุญแก้วเลยครับเสียงดังแก้วเลยออกมาจากบ้านได้ น่าไม่มวยเป็นไรอีก
เล็ก เล็กอะไรจะมาโดนขาเจ็บอีก เนี่ยต้องงงโดนขาอีกแล้ว ทำไมขานี้ทำไมโดนบ่อยจัง
คอนมวย
เล่นกับหนู สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะบรรยากาศนะคะ
บุญ บุญ มา นี่มามานี่มา
สนุกกันนะคะ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว <laughs> Hello everyone how are you today ดูนะคะตุตะของเรา เล่นเล่นนะคะ
บุญ บุญมามาบุญมา บุญมา บุญ
อืมไปหาแม่เกดเนาะ
อยู่ไหนเนาะ
ดูไปเอบอยู่ข้างๆแม่กาลเกตนะคะ
อยู่ไหนเนาะ ไปบุญ เอฟอะไรข้างแม่มานี่ โอ้ไปถึงแม่เกตมาก
พอเอาของเล่นมาล่อก็ไม่ไปแล้ว ตุตะขี้ดื้อโอ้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  ล่อแล้วล่อแล้วครับ <laughs> ทนแรงหนูไม่ไหว
นะครับ ซาเด็กซา ซาจอมซน
พ่อนะอย่ายุ่งกับหนูนะหนูกำลังเล่น
โอ้โอ้ โอ้ถูกใจซะเหลือเกิน ถูกใจซะเหลือเกิน โอ้ย ถูกใจซะเหลือเกินตรงนี้ ถูกใจมากๆ โอ้ย
ตีตูตัวเอง ตีตูตัวเอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาหนุกมาหนุกมาโอ้ย
ดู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 โมโหแล้วโมโหแล้วตอนนี้โกรธแล้ว ตีตูตัวเอง
โอ้ยโอ้ย ดูสิ โอ้ยโอ้ย
ดูแม่เหมยนะคะเป็นห่วงลูก
แยกหน่อยแยกแยกลงไปก่อน
แม่เหมยเป็นห่วงมากเลยนะคะ ดูดูยางรถสภาพยาง ดูล้อรถนะคะ
ดูโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ยอมให้เอาไปไม่ยอม หนูจะเล่นหนูจะเล่น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ความสนุกความสนุก ตุตะเออเออเป็นไรทำไมมันเล่นสนุกจังคนนี้เนี่ย ดูดู
ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูพี่เป็นมันจะยางรถ
สภาพนะคะสภาพเป็น
ดูภาพยางรถสิดูไม่ได้เลย
พ่อ พ่อ
โอ้ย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 เหยียบ เหยียบโอ้ย
เด็กดื้อของเรา
โอ้ย
ระวังขาหลังนะพ่อ สุดยอดเลยนะคะเด็กคนนี้ ความซนเป็นที่หนึ่งเลยนะคะฉลาดมากๆเลยนะคะไหวพริบเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ พาน้องมาออกมาออกกำลังกายกันนะคะ ของเล่นชิ้นนี้รู้สึกว่าจะทนทานหน่อยนะคะ เหมาะสำหรับน้องใบบุญมากๆเลยนะคะเพราะว่าทน
โอ้ยโอ้ย ทำไงจะลุกได้นี่เอาเอาติดแล้วทีนี้ ติดแล้วติดแล้ว เอาเอาทำไงจะลุกไหวเอาโอ้โหดูตาโอ้ไม่ไหวโอ้
หนักตัว
ติดแล้วโอ้มันหนักแล้วนะโอ้น้ำหนักมันเยอะ มันไม่ไหวจริงๆอะพ่อ เอาเล่นลูกเล่นยางนี่ถูกใจซะเหลือเกิน
ทำให้น้องได้ร่าเริงนะคะน้องได้สดชื่นนะคะได้ออกกำลังกาย ได้เล่นของเล่นนะคะตามประสาเด็กนะคะ นะคะชอบมากเลยนะคะชอบยางมาก ชอบยางรถมากเลย นี
เอาไปทำอะไรล่ะไปทำอะไรล่ะ
่ว้าว
ไปรื้ออะไรอีกล่ะ
ดูพ่อ
โอ้สบายมีทรายโอ้มีทรายให้เล่นสบายใจสบายใจ สบายใจมีทรายให้เล่น สบายใจมีทรายให้เล่นนอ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 นโอเค โอเคทีนี้เสร็จแล้วทีเนี้ยเสร็จแล้วทีเนี้ยมาพ่อกอดหน่อยเร็ว โอ้นอนแล้วมันสบายใจจังเลยคนนี้นี่ มาสบายใจจังเลยคนนี้นี่ เนี่ยมันสบายใจจะไปไหนคนนี้นี่ดูสิดูขา หอม โอ้มาหนุกเลยโอ้หลับแล้วโอ้หลับแล้วโอ้หลับแล้วโอ้ยัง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  โอ้โอ้โอ้ไม่ยอมไม่ยอมผมให้จับให้จับอืมโอ้ โอ้จะลุกแล้วจะลุกแล้วโอ้ยลุกไม่ไหว โอ้ยลุกไม่ไหว โอ้ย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  โอ้ยมันได้ดินทรายนอนมันสบายใจ ได้นอนดินทรายสบายใจมาก อนุกเลยครับอืมลูกสาวพ่อ หอมแก้มหน่อย
ไหมลูกไม่ไหม <laughs> เผลอ หนูเผลอ
หลุดหลุดหลุดมาเล่นทีเผลอหนูได้ยังไงเนี่ยมาเล่นทีเผลอได้ยังไงเนี่ย เล่นทีเผลอได้ไงเนี่ย บุญ
แล้วแล้วแตก หาของเล่นนะคะเด็กคนนี้
อะไรอีกอ่ะ
พ่อต้องใช้ไม้เรียวแล้วนะคะตอนนี้หนูโตแล้วหนูดื้อมากเลยหนูซนมากๆเลยไปอีกแล้วโต๊ะเก้าอี้แตกหมด มาแล้วตุ๊ตามาแล้วมาแล้วลูกมาทางนี้
เฮ้ยมา มามา
วิ่งไปหาแม่กาลเกตเลยนะคะแม่เหมย แม่เหมยคือดูแม่เหมยนะคะดูแม่เหมยหาลูกไม่เจอนะคะ ดูอาการแม่เหมย ไหนไหนไหนแม่บุญอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหใบบุญอยู่ไหนเอ้ยดูใบบุญอยู่กับแม่เกดดูแม่เหมยรีบดูแม่เหมยรีบ หาลูกไม่เจอนะคะมัวแต่กินนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะที่การติดตามรับชมนะคะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดติดตามคลิปของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ภาพยางรถ
นี่สภาพยางรถตอนนี้ โอ้น้องใบบุญของเราเล่นสุดยอดมากเลยนะคะ
ภาพยางรถ ภาพยางรถ บุญ ไอ้บุญ ไปแล้ว
โอ้โหฝุ่น
ดูสิ ที่เล่นเยอะแยะไม่เล่นดูสิ ดูสิ
<laughs> ลุกกว่าจะได้ <laughs> หนูดูลุกไม่ได้ <laughs> หนูรีบแต่ดูลุกไม่ขึ้นนะคะหนูรีบมากเลย <laughs> อู้ต้องใช้วิธีนี้นะเอาดินไปโปะพ่อแล้วนะตอนนี้ พ่อ ได้อะไรพ่อได้อะไรอีกพ่อได้อะไรอีกพ่อโอ้ เสียงอะไรอ่ะ ดูพ่อลูกเขาเล่นอะไรกันนะคะ อ๋อหนูอยากกินแอปเปิ้ลพ่อ <laughs> รู้จักแอปเปิ้ลด้วยนะคะโอ้โห
ไปบุญ
ไอ้บุญไอ้บุญไอ้บุญอย่าเล่นลูก
ไปเลย ไปเลยไปเลยตามเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาพี่บิ๊กแล้ว วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again please. Bye bye. สวัสดีค่ะ